ครับนี่คือกล่อง AC Super Drive นะครับ อยู่ในรถToyota รุ่น 7 7FBE นะครับ เป็นรถToyota นะครับ รถเล็กนะครับ อันนี้เราจะมาดูภายในกล่องกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับฝุ่นเต็มเลยนะครับ นี่คือลักษณะกล่อง คือเป็นโรงงานที่มีฝุ่นค่อนข้างเยอะครับเนี่ยเขาสามารถ <coughs> เข้ามาภายในบอร์ดได้นะครับ เนี่ยเต็มเลยครับ มีผลต่อทำให้กล่องร้อนอะไรได้ด้วยนะครับ เนี่ย ลักษณะก็สามารถเข้ามาได้นะครับ กล่องนี่คือปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ เรื่องฝุ่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ส่งผลต่อ กล่องควบคุมได้นะครับ ก็ต้องหมั่นทำ PM ดูแลความสะอาดรถนะครับ เพราะนี่เป็นรถไฟฟ้านะครับก็เรื่องน้ำเรื่องฝุ่นนะครับ ที่ต้องดูแล อันนี้ขึ้นโค้ด AD1 นะครับ ชุดวิ่งไม่ทำงานนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาดูเบอร์ IC กันนะครับ มันจะดูทำความสะอาด ลักษณะเบอร์ IC โอ้เนี่ยฝุ่นเต็มเลย ก็กำลังหา ก็เนี่ยครับคร่าวๆบันทึกเก็บไว้ครับสำหรับบอร์ด AC Super Drive ของรถ Toyota รุ่น 7 นั่งขับนะครับ